เดินเล่นๆให้ฆาตกรออกมาหาดีกว่า
ฮะ เมื่อกี้แกพูดถึงฆาตกรนะ <laughs> แกตายแน่ ซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีใครโดนแน่ เฮ้ยเอาผมไม่ทำอะไรนะ
อ้าวเฮ้ย
จิ้มเล่นเสร็จแล้วไปดีกว่า
เอาดูก่อนสิจะไปไหนเนี่ย ก็นานๆทีจะได้เป็นฆาตกรสักครั้งอะทำไมไม่ได้คิวเลย
ตาดาดาดามาทำ quest ดีกว่าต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 าทุบมือทุบมือทุบมือตาตาตาไม่มีใครทำ quest เลย
ทีนี้ล่ะ แกโดนแน่ เดี๋ยวก่อน ทำไมเธอถึง ไฟ
เย้เสร็จแล้ว ไอ้นายเป็นไรน่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรฉันโอเค <laughs> ว่าแต่เธอมี
โอเคไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
เฟซบุ๊ก ไหม
โอ้ยเว้ยมันทำยากจังเลยวะเนี่ยเอ้ยรูปอะไรจะเสร็จวะ
กับข้าวครับ
เฮ้ยใครมาใครกับข้าวแถวนี้เฮ้ย
แค่กล่องละหนึ่งบาทเท่านั้น
เสร็จสักทีดิเฮ้ยบักได้วะไม่ไม่ไหวอะไรอย่างงี้ต้องรีบทำแล้วโอ้
ฮ่าโอกาสดีแกโดนแน่
ย เมื่อไหร่มันจะได้วะเนี่ย
ไม่มีใครด้วยย่า
เฮ้ยเฮ้ยร้อนร้อนอื้ออื้อได้สักทีสิว่าคำหน่วยนะเว้ย เอาว่าไงใครกับข้าวอ่ะ
ว่าจะไปตีเทนนิสครับ
เอาอะไรวะ